สวัสดีครับกิตติครับเดี้ยงนะครับขาเดี้ยงนะครับโอ้โหแต่ว่าต้องชี้เป้าซื้อบ้านเหมือนเดิมครับเพราะว่าถึงขาจะหักก็ เปิดคลิปแล้วกันนะครับข้างหลังผมครับ ร้านพี่เพนครับห้าสิบสามตารางเมตร ขายเร่งด่วนเลยวันก่อนตอนทำเสร็จไปใหม่อ่ะห้าแสนเก้าหมื่นบาทใครดูมาจากกิตตินะลดให้หลายแสนเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงคลิปว่าห้าแสนห้าเพื่อนๆมาต่ออีกต่ออีกนะครับไปดูบ้าน ข้างหลังผมครับบ้านทรง มุกซ้อนนะครับห้าสิบสามตารางเมตร ไปดูเลยครับ ชมนะฮะ อ่ะไปดูครับหน้ากว้างเจ็ดเมตร อ่า เจ็ดเมตรครับลึกนี่ห้าเมตร ห้าสิบแล้วก็มีระเบียงด้วยระเบียงยื่นมาข้างหน้าอีกประมาณสองเมตรเกือบสามเมตรอ่ะ นะรวมแล้วห้าสิบสามตารางเมตรครับหนึ่งระเบียง นะหนึ่งระเบียงหนึ่งห้อง นะหนึ่งห้อง รับแขกแล้วก็หนึ่งห้องนอนมีห้องครัวห้องน้ำด้วยนะครับนี่ฮะตัวอย่างบ้านนะครับ นะใครต้องการนะ วันก่อนผมลงคลิปไปนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทพี่เพนบอกอยากลดราคานะฮะ ชอบคนไหนชอบนะฮะ แล้วก็ต่อสูงให้ด้วยส่วนต่อสูงนี่คุยนอกรอบนะเดินไปเลย เดินไปเป็นไร นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูรายละเอียดนะครับ ถ้าใส่เสาก็อาจจะเป็นเสาปูนเสาไม้แล้วแต่เพื่อนๆนะยกสูงได้นะครับ มีห้องน้ำด้วย มีห้อง ห้องครัวด้วยนะครับโดยเฉพาะห้องรับแขกกับห้องนอนนี่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม เดินไปเลยไปเลยไม่ต้องเกรงใจ นะเดินรอบบ้านเลย นะโทษทีครับท่านผู้ชม ฝาตีแนวนอนหรือว่าฝาแป้นเต็ดนะครับ ไม้สวยนะครับใจแล้วฝานี่ไม่มีการก่อฝาเลย นะครับนะเดินรอบบ้านเลย รอครับเลย ซื้อบ้านนะ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะโทรมาเลย ครับ อาจจะมืดครึมนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะว่า อ่าฝนมันจะตกนะฮะแต่บ้านก็สวยนะครับมีช่องระบายความร้อนด้วยนะฮะ ตรงจั่วนะครับ มีมุกเหลี่ยมยื่นมีหยดน้ำล้อมรอบ นะฮะระเบียงนี่โอ้โหสามคูณสี่ได้นะท่านผู้ชม นี่ระเบียงสามคูณสี่ได้นะ หลังใหญ่ หลังใหญ่มากๆท่านผู้ชม ห้องนอนครับโอ้โหห้องนอนนะไม่ต้องห่วงเลย นะครับห้องนอนก็ใหญ่ห้องรับแขกก็ใหญ่ บานประตูทางเข้าเป็นบานประตูสไลด์นะท่านผู้ชมกิติเดี้ยงครับนี่ชี้เป้าซื้อบ้านเห็นไหมว่าความพยายามของกิตินะ นะกระดูกแตกครับแต่ว่าไม่มีวิดีโอลงในคลิปนะครับก็มาถ่ายอีกแล้วครับ นะ มาฝากเพื่อนๆนะครับร้านพี่เพนตอนนี้มีบ้านสองหลังนะครับที่ใครสนใจนะครับ ที่ใกล้จะเสร็จอีกหลังหนึ่งนะ ช้าไม่เอา นะฮะอ่าของก็สวยครับ อีกกล้องหนึ่งกว้างต่ำอีกกล้องหนึ่งลงต่ำเอออย่าให้เหมือนกันเออคว่ำมือลงไปนี่ฮะตากล้องจำเป็นครับท่านผู้ชมต้องถ่ายทีเดียวสองเครื่อง นะ อ่าเอียงเอียงขึ้นอ่ะไปดูอีกกล้องดูฝ้าเพดานสวยครับท่านผู้ชม อ่ะไปเลยครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับนี่คือห้องรับแขกใหญ่ๆนะท่านผู้ชม ไปห้องนอนห้องเนี่ยฮะถือว่าสวยงามฝ้าเพดานนี้ไม่ต้องห่วงเลยกินขาดเลยร้านพี่เพนครับ ร้านพี่เพนค้าไม้ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับหากใครอยากได้นะพี่เพนบอกลดราคาเลย นะครับลดราคาเลยห้าแสนเก้าหมื่นบาทในพื้นที่ห้าสิบสามตารางเมตรนะครับ ก็ ตารางเมตรละหมื่นกว่าบาทเพื่อนๆต่อมาเลยนะต่อมาเลยนะ นะต่อมาเลยอยากได้เท่าไหร่ต่อมาเลยครับบอกว่าดูคลิปมาจากกิตินะ เดี๋ยวพี่เป็นลดให้นะครับลดรับส่งให้ด้วย นะครับพี่เป็นก็มีรถขนส่งอยู่ บางอย่างนะฮะบางอย่างอาจจะมีประมาณคันสองคันนะฮะ หลังนี้ก็ไปประมาณสาม สามคันรถนะครับถ้าสามคันรถก็ต้องเหมาคันอีกคันหนึ่ง มีค่าใช้จ่ายค่าขนส่งไปเท่าไหร่ฮะข้างหลังห้องครัวครับไปห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำในห้องครัวนะท่านผู้ชม มีห้องน้ำในห้องครัวด้วยโอ้โห ฮะติดสมาร์ทบอร์ดไปแล้วนะฮะ นะครับโอเคนะครับฝ้าภายในมีแนวตรงนะครับด้านนอกมีฝาบ้านมีแนวนอนนะฮะ โอเคครับอ่ะ นี่ฮะท่านผู้ชมดู นะครับผู้ชม นะโอเคครับบ้านหลังนี้นะครับพี่เพนขาย ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับพื้นที่ห้าสิบ สามตารางเมตรนะครับ ระเบียงนี่โหใหญ่มากนะผมดูแล้วเกือบสี่นะเกือบสี่เมตรคูณสามเมตรนะครับ นะครับแล้วก็ห้องรับแขกนี่ เกือบสี่เมตรคูณสามเมตรนะครับห้องนอนนี่มีมุกยื่นมาห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบบวกกับ ห้าเมตรห้าสิบก็เป็นหกเมตรนะครับโอ้โหใหญ่ห้องครัวอีกห้องน้ำอีกนะครับยกสูงคุยนอกรอบกับพี่เพนนะครับเพนค้าไม้บอกว่าคลิปดูมาจากกิตตินะตอนนี้กิตติขาเดี้ยงนิดหน่อยครับท่านผู้ชมอย่าว่ากันเนาะ แต่ว่าต้องชี้เป้าให้เพื่อนๆได้ซื้ออย่าลืมนะดูคลิปมาจากกิติต่อรองมาเลยครับราคาลดจาก ห้าแสนเก้าหมื่น เหลือ ห้าแสนห้าหมื่น ต่ออีกได้ครับคุยกับพี่เพนเลยครับวันนี้กิติไปก่อนครับสวัสดีครับ